มีฟุตบอลอยู่ในหัวใจ เปิด เก้า คนบันเทิงชาย เป็นนักฟุตบอลอาชีพ กีฬาฟุตบอลนั้นเป็นกีฬายอดนิยมของคนบันเทิง ที่ลงเล่นเพื่อความสนุกสนาน แต่ก็มีคนบันเทิงหลายคนครับ ที่จริงจังกับกีฬาชนิดนี้ จนเคยมีโอกาสได้เป็นนักฟุตบอล งานนี้จะมีดาราคนไหนกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ อันดับที่ เก้า ก้องห้วยไร่ สร้างความฮือฮาอยู่พอสมควรครับ เมื่อนักร้องอีสานชื่อดัง ได้เปิดตัวเป็นนักเตะของสโมสรฟุตบอล ราชประชา เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีก สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง แต่ทว่าเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามแม้แต่นัดเดียวครับ อันดับที่ แปด เบิ้ลปทุมราช นักร้องลูกทุ่ง เจ้าของเพลงฮิตมากมาย ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่ปีนี้ได้มีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีก สอง ได้ครับ แต่เจ้าตัวทำได้เพียงนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองเท่านั้นครับ อันดับที่ เจ็ด โตโน่ภาคิน เรียกเสียงฮือฮาให้กับเราแฟนบอลสุดๆ เลยก็ว่าได้ครับ เมื่อสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้ทำการใส่ชื่อของพระเอกหนุ่มลงโม่แข้งในศึกไทยลีกหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหนุ่มโตโน่ก็ไม่ได้มีโอกาสลงสัมผัสฟอย่าเลยครับ แต่ทว่าเมื่อไทยลีกนัดสุดท้ายเดินทางมาถึงหนุ่มโตโน่ก็ได้รับโอกาสในการประเดิมสนามลงเป็นตัวจริงด้วยครับ ถึงแม้จะมีเวลาอยู่ในสนามเพียงแค่ สิบสอง นาทีเศษก็ตามครับ อันดับที่ หก จอห์นบาโว เป็นดาราอีกคนครับที่ชื่นชอบในเกมลูกหนังอย่างมาก ซึ่งเรามักจะเห็นจอห์นบราโวปรากฏตัวในการแข่งขันฟุตบอลดาราอยู่บ่อยครั้งครับ ที่สำคัญฟอร์มการเล่นในตำแหน่งกองหลังของเขานั้นมีชั้นเชิงสุดๆครับ ครั้งหนึ่งจอห์นบาโวเองก็เคยมีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับกับสโมสรสินธนาอีกด้วย อันดับที่ ห้า โกบีมิกหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดังของ อาร์ เอส อย่างโกบีมิกก็เป็นอีกคนครับที่เคยเอาจริงเอาจังกับการเล่นฟุตบอล จนฝีเท้าของนักร้องหนุ่มไปเข้าตาสโมสรเพื่อนตำรวจ และได้รับสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ พร้อมทั้งมีโอกาสได้ลงสนามไปหลายเกมเลยครับ อันดับที่ สี่ บ่าววี นักร้องลูกทุ่งแดนใต้ชื่อดัง เคยเซ็นสัญญาเล่นฟุตบอลอาชีพด้วยเหมือนกันครับ โดยสังกัดทีมสมุทรปราการ เอฟ ซี และสมุทรปราการยูไนเต็ดพร้อมกับร้องเพลงควบคู่ไปด้วย อันดับที่ สาม ไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแรงงานคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่หลงไหลในศาสตร์ฟุตบอล จนได้รับการเป็นนักเตะอาชีพให้กับสโมสรฟุตบอลธนบุรีซิตี้ สมุทรสงคราม เอฟ ซี และยโสธร เอฟ ซี ตามลำดับ และที่ยโสธร เอฟ ซี นี่เองครับที่หนุ่มไผ่สามารถเบิดสกอร์แรกในชีวิตได้สำเร็จ อันดับที่ สอง หนุ่มสอนราม หนึ่งในพระเอกขวัญใจของใครหลายคน ในอดีตเคยได้รับการชื่นชมครับว่าเป็นนักแสดงที่มี basic การเล่นฟุตบอลที่ดีมากๆ หลังร่วมลงฟาดแข้งฟุตบอลดาราหลายต่อหลายครั้งครับ เมื่อย้อนกลับไปในอดีตนั้น หนุ่มสอนรามเคยเป็นนักเตะอาชีพของสโมสรฟุตบอลทหารอากาศมาแล้วด้วยครับ อันดับที่ หนึ่ง แท่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนอาจจะทราบกันดีครับว่าพี่แท่งของเรานั้นเป็นหนึ่งในดาราที่ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก แถมฝีเท้าก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย ครั้งสมัยอดีตครับ แท่งศักดิ์สิทธิ์เคยผ่านการเล่นฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยมาแล้วหลายสโมสรครับ ทั้งธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ บี ซี เทโรศาสนา สุราษฎร์ธานี สมุทรปราการซิตี้ ซีเคอร์ เอฟ ซี และระยอง เอฟ ซี โดยได้มีโอกาสลงไปสัมผัสเกมในสนามแบบจริงๆ อีกด้วยครับ